สวัสดีครับพี่ตอม
สวัสดีครับ คุณวสันต์ครับ
สวัสดีครับ โอ้โห
วันนี้เรียกเต็มยศเลย <laughs> วันนี้เรามาจริงๆเราก็ยังอยู่กันในทริปที่ขี่รถ
<laughs> เดินทางกับ
เป็นแบบเดินทางกัน2คนนะครับ เพราะว่า
ใช่ครับ
อีก2คนเขาทิ้งเราไป
<laughs> มีภารกิจ
<laughs> มีภารกิจอื่นขอโทษทีซึ่งแน่นอน2คนเนี่ยมันก็ทำให้การขับขี่เนี่ยสนุกไปอีกหนึ่งรูปแบบเพราะว่าได้มีการเจาะจอยการแจมกันในเรื่องของเส้นทาง
อ่า อ่า ใช่
เรื่องของการขี่นำขี่ตามอะไรเงี้ยก็ถือว่า
ใช่ใช่
เป็นส่วนสำคัญมันอีกอย่างหนึ่งการขี่คู่เนี่ยมันก็เพลิน
ดูแลกันง่ายด้วย
มาดูแลกันด้วยแล้วได้คนมองข้างหน้ามองข้างหลังอะไรเงี้ย
อ่า ใช่
มีหลุมมีบ่อก็สามารถชี้บอกกันได้หรือโค้งค่อนข้างที่จะ
อ่าฮะ เนี่ย
คับขันเนี่ย
รับสายตาอับสายตาอะไรเงี้ยมันก็
ก็จะ ใช่เราก็สามารถ
ดูแลกันได้
ดูแลกันได้
นะครับแต่วันนี้ที่เราจะมาพูดถึงกันนะครับประเด็นสำคัญเลยอีกเรื่องหนึ่งที่หลังจากที่เราขี่
อ่า
X Max Tech Max มาเนี่ย
ครับ
ระยะทางตอนนี้นะ
กี่โลละ
364 กิโล
โอ้โห
นะครับที่เราขี่กันมา
กำลังพอดีมือกำลังพอดีมืออ่าฮะ
แล้วตอนนี้อย่างข้างหลังที่เห็นนะเราก็อยู่กันที่จังหวัดนครนายกและเขื่อนขุนด่านปราการชนนะครับ
เขื่อน ขุนด่านปราการชนเท่ากับว่าเราไป2เขื่อนเลยนะ
<laughs> ใช่ใช่
เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์แล้วก็ตรงนี้เขื่อนขุนด่านปราการชน
ป่าสักชลสิทธิ์ เขื่อนขุนด่าน นะครับมันมีอยู่เรื่องหนึ่งที่อยากจะมาบอกกล่าวกันนะครับก็คือว่าพอดีเมื่อกี้ระหว่างทาง
ครับ อ่า
เราเติมน้ำมัน
น้ำมันใช่
นะครับ แล้วก็พอเติมน้ำมันปุ๊บเนี่ยผมก็นึกถึงคำถามของเพื่อนๆที่เคยถามมาเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง
อ่า
นะครับว่าตัว X Max Tech Max เนี่ยกับ X Max
ครับ
ตัวเก่าเนี่ยมันแตกต่างกัน
มีความแตกต่างยังไง
เยอะไหมนะครับ ต้องบอกก่อนว่าโดยตัวรถนะครับโดยขนาดความจุถังน้ำมันเนี่ยระหว่างตัวนี้กับตัวเก่าเนี่ยเท่ากัน
เท่ากัน
นะครับ
ครับโดยสรีระรถต่างๆเนี่ยทุกอย่างเท่ากันยกเว้นส่วนประกอบของ
เท่ากัน
Tech Max อาจจะมีเพิ่มนิดหน่อย
ยกเว้น สรีระคนขับไม่เท่ากัน
<laughs> อาจจะเพิ่มกันอ่าฮะแต่ว่า อย่าง <coughs> นี้ครับผมมองว่า มันขึ้นกับการขับขี่ของเราด้วยความเร็วที่เราใช้ด้วยว่า
<laughs> ใช่ใช่
เร็วมาก
ใช่
เร็วน้อยนะครับแต่วันเนี้ยทริปเนี้ยเรายืนอยู่100ไม่ถึง120
ประมาณ
ไม่ถึง120
จริงเหรอ
เอาช่วงก่อนเติมน้ำมันสิครับคุณ
<laughs> จริงอ๋อ
เอาช่วงก่อนเติมน้ำมันสิครับคุณ
ใช่ใช่ก็จะอยู่
ก่อนที่เติมน้ำมันนะจากกรุงเทพมาจนถึง จากเขื่อนป่าสักมา
เขื่อนป่าสักแล้วก็กลับออกมาถึง
กออกมาเนี่ย
สระบุรี
สระบุรีเนี่ยเราความเร็วเราเนี่ยไม่เกิน
นะ อยู่ประมาณเนี้ย 110 120
ใช่ประมาณนั้น
นะครับแล้วก็ที่ขี่ ตรงนี้ด้วยเพราะว่า ส่วนใหญ่แล้วคนที่ใช้รถทั่วไปอ่ะก็จะขี่อยู่ประมาณนี้ไม่ได้ขี่เร็วมากนะครับ
ครับ ใช่ใช่ สาเหตุที่เราขี่ความเร็วแบบเนี้ยลักษณะเนี้ยความเร็วเท่านี้เพราะว่าเวลาเกิดมีเวลาที่เราจำเป็นต้องเร่งแซงเนี่ยเราก็สามารถเดินคันเร่งแซงได้เลย
ยังมีกำลังเหลือในมือ
ถูกต้อง
เยอะ นะฮะ
เอ๊ะแล้วตัวเลขออกมาเป็นยังไงเนี่ย <laughs> น่าสนใจ
<laughs> ก็ ต้องบอกอย่างนี้
อ่า
คือตอนเช็คอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยผมเคยพูดหลายครั้งว่าเราจะเช็คพวกนี้เนี่ยเราก็ต้อง1ความเร็วที่ต้องรู้นะครับ 2เรื่องของ
ครับ ครับ ใช่ ลมยาง
ลมยางนะครับต้องอยู่ในภาวะปกตินะครับไม่เติมแข็งเกินไปไม่เติมอ่อนเกินไป
อ่า ปกติ ซึ่ง ใช่ซึ่งเราเติมตามสเปคที่มันมีอยู่บอกอยู่ไว้ในที่ตัวรถ
ใช่ ของ XMAX เนี่ย 29 33
29 3แบบ 33
นะครับตามปกตินะครับ
ปกติ
แล้วก็โดยน้ำหนักของบรรทุกเนี่ยน้ำหนักผู้ขับขี่
ครับ
นะครับอย่างผมหนักอยู่65กิโลกรัม
ช่างน้อยอย่างนี้ <laughs> อ่า
<laughs> แล้วก็รวมสัมภาระที่อยู่ใต้เบาะนะ
อ่า
ก็อีกประมาณสักชุดทริปนี้เรามาแค่2วันแล้วก็เลยสัมภาระน้อย
อ่า น้อยหน่อย
อุปกรณ์กล้องนิดหน่อย
ครับ
ก็ประมาณ5กิโล
อ่า
นะครับก็ประมาณน้ำหนักบรรทุกประมาณ70กิโล
ได้ ได้
นะครับ
ของผมว่าพอๆกันละอาจจะบวกน้ำหนักเพิ่มอีก10 โล
<laughs>
<laughs> น้ำหนัก77 78เงี้ยกับ
ดู หุ่นก็รู้ <laughs> ดูหุ่นก็รู้
สัมภาระอะไรเงี้ย <laughs> ดูพุงก็รู้เดี๋ยวเว้ย
นะครับ
เออ
ก็หลังจากที่ขี่ไปนะครับได้ระยะทาง200กว่ากิโลแล้วก็เติมน้ำมันนะครับตอนที่เช็คอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
มันจะได้อยู่ที่
ท่านท่าน <laughs> ต้องมี ซาวประกอบเลยดิ <laughs> อ่ะ
32.5 กิโลลิตร
ให้พอๆกันพอๆกันพอๆกันเพราะ
ใช่ใช่
ว่าด้วยความที่ซีซีระดับ300ซีซี
ใช่
ด้วยน้ำหนักรถขนาดเนี้ยทรงขนาดเนี้ย
ถ้าไม่มีผล
ถูกต้องถ้าไม่มีผลนิดๆหน่อยๆมันขึ้นอยู่กับเราเดินคันเร่งแซงขึ้นกับการเรายกหรือการอะไรเนี้ย
นะฮะ ใช่
นิดๆหน่อยๆมันโดยเฉลี่ยก็คือ32
ใช่
อย่างทริปที่ผมไปเขาค้อมามันก็ประมาณเนี้ยครับ32 33
แต่ว่าตัวเลขจากหน้าจอเนี่ย
อะไรเงี้ย ครับ
ค่ากลางเนี่ยค่าเฉลี่ยเนี่ยเขาจะอยู่ที่
ครับ ครับ
31.5
ครับ
มันก็จะแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ
อ่าใช่
แต่ตรงนี้คือไม่ได้เป็นประเด็นสำคัญ
อ่าใช่
เนี่ยเรารู้แค่ ประมาณการนะครับเพื่อ
ครับ ไว้เผื่อเวลาเราเดินทางระยะไกลๆเนี่ยเราได้รู้ว่า
ใช่ คำนวณได้ว่า
อ๋อคำนวณว่าเราควรไปกี่กิโลแล้วสามารถเติมน้ำมันบางทีอาจจะไม่จำเป็นต
แวะพักตรงไหนยังไง้
องรอให้ไฟมันเตือน
ใช่ใช่
เพราะมันจะค่อนข้างจะเสี่ยงหน่อย
ใช่
ในกรณีที่เราไปในเส้นทางที่เป็นทางรองมากๆแต่ถ้าเกิดเป็นทางหลักเนี่ยไม่มีปัญหาเลยครับ
แล้วก็บอกไว้นิดนึงสำหรับคนที่ใช้รถ XMAX เนี่ยแล้วก็เวลา น้ำมันจะหมด
ครับ
แล้วก็มีสัญญาณกระพริบเตือนนะบางคนอาจจะกลัวกังวลตกใจว่าจะขี่ไปได้สักกี่กิโล
ครับครับครับ ครับ กี่กิโลอ่าครับ
อย่างเมื่อเช้าเนี่ยเมื่อวานเนี่ยที่ผมออกมาเนี่ยน้ำมันผมกระพริบพอดี
อ่า ครับ
ผมเติมเต็มถังเติมไปได้แค่ 11.5 ลิตรประมาณ
อ่า
แสดงว่ายังมี
2 ลิตรปะ
ประมาณอีกลิตรครึ่งอย่างน้อยๆนะครับที่เหลืออยู่ในถังน้ำมันนะฮะแต่มันก็กระพริบมาระยะนึงแล้วนะตอนที่ไปเติมอ่ะ
ลิตรครึ่งถึงอ่าครับ ก็เฉลี่ยไปได้แค่50 โล
สบายสบาย
นะ50 โลสบายๆแบบรุ่นนิดๆอะไรเงี้ย
สบายสบาย เพราะว่าถ้าเราคิดว่าความเร็วสัก100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยแล้วก็ขี่อยู่32 กิโลลิตรนะได้ประมาณนี้นะ
อ่าใช่ อ่า
มันเหลืออีกประมาณ2ลิตรอ่ะ
ใช่
50โลสบายๆไม่ต้องห่วง
50 โลสบายๆซึ่งยังไงเราก็หาปั๊มเจออยู่แล้ว
ใช่
ในระยะนี้
ถ้าใครที่เดินทางนะในระยะตรงนั้นนะแล้วก็กังวลเรื่องปั๊มน้ำมันนะแต่ถ้ากังวลแล้วก็ไม่รู้ว่าปั๊มอยู่ไหนนะ
อ่า ครับ ผมแนะนำ
ใช้ Garmin Street Cross
อ่า
นะครับใน Garmin Street Cross เนี่ยในเส้นทางเขาจะบอกน้ำมันปั๊มให้ด้วย
ใช่ มี บอกด้วยปั๊มน้ำมันด้วยสามารถเลือกว่าปั๊มน้ำมันใกล้ไกลของคุณเนี่ยอยู่ตรงไหน
ใช่ ใช่ใช่
ไม่มีปัญหาเลยใช้ยิ่งใช้ตัวเนี้ย ยิ่งสบายมากและอีกจุดหนึ่งที่ผมแนะนำถ้าเกิดเราพะวง
นะ
ถ้ามันเหลืออีกประมาณ2 ขีดอ่ะคุณก็มองหาปั๊มได้ละ
ใช่ใช่
มาหาปั๊มได้ละคือการันตีแน่นอนว่า ไม่ต้องมาลุ้นไม่ต้องมาหัวใจเต้นแรง
แต่บางที กำลังมันมือไงไม่อยากจะจอดไง
<laughs> อยากจอด
เวลาขี่ใช่ไหม
เออ
กำลังแบบหวดกำลังไล่ได้กำลังแบบอะไรเงี้ยเส้นทางแบบโอ้โหรถโล่งๆน่าขี่อย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ ใช่
นะมันก็บางทีลืมตัวเผลอไป
ใช่ อ่าฮะ
ก็จริงๆวันนี้ก็มีจังหวะลืมตัว
แต่ว่าลืมตัวครับโหช่วงเช้าอากาศดีมากแล้วฝนตกพรำๆอากาศเย็นสบาย
นะ <laughs> ซัดไป เหลือบดูไหมที่
ขี่เขาเกือบ 140 แล้วโอ้โหผมขี่ตาหรอฮะผมบอกสงสัยเขาง่วงแน่เลยเนี่ย
โอ้ ใช่ใช่
<laughs> ง่วงจริงง่วงจริง
ง่วงด้วยง่วงด้วยเมื่อเช้า
อากาศดีแต่ว่าด้วยความที่
นะ
รถมัน perfect อ่ะมันทำให้เราขี่สนุก
อ่า ใช่ใช่
แต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกคลิปหนึ่ง
อ่าใช่
เรื่องของความเร็วเรื่องของการขี่ลุยฝนเรื่องของ
อ่า อันนี้
อะไรเงี้ยเดี๋ยวมาเล่ากันอีกคลิปหนึ่ง
อันนี้ก็มาบอกกันเรื่องของน้ำมันก่อน
ใช่
เรื่องอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง
ใช่ ครับ
นะครับก็ไม่ต้องกังวลอย่างที่บอกนะครับ อย่างน้อยๆถ้ากระพริบเนี่ยคุณเหลืออีกประมาณ2ลิตร
ลิตรครึ่งถึง2 ลิตรสบายสบาย
คุณไปได้อีก50โลสบายๆถ้าไม่ชัวร์ก็เปิด
สบายสบาย
Garmin Street Cross นะครับว่าปั๊มอยู่ตรงไหน
เช็คเลยปั๊มอยู่ตรงไหน
แล้วก็อัตราสิ้นเปลืองก็อยู่ที่ประมาณ32กิโลเมตรต่อลิตรนะครับประมาณนั้นโอเคคลิปนี้ก็คงฝากไว้แค่นี้ก่อน
ใช่ แค่นี้ก่อนครับผมกลับมาพบกันใหม่
นะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า
นะ
โอเคครับสวัสดีครับ
ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ